เจมส์ จิรายุ เฉลยชื่อลูกชาย ความหมายน่ารักมาก เบลล่า รีบคอมเมนต์ทันที ตื่นเต้นจนนับวันรอที่จะได้พบหน้าลูกชายคนแรกแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มเจมส์ จิรายุกับภรรยาสาวโฟมเบญจมาศที่เตรียมพร้อมกับการเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างเต็มที่ ล่าสุดเจมส์ จิรายุก็ได้เผยคลิปน่ารักน่ารักเมื่อพาโฟมไปเที่ยวพักผ่อนสูดรับอากาศบริสุทธิ์โดยมีภูเขาและธรรมชาติล้อมรอบสุดสายตาเห็นแล้วสดชื่นผ่อนคลายและสบายใจสุดๆจากนั้นเจมส์ จิรายุยังได้เขียนแคปชั่นสั้นๆไว้ด้วยว่าพบรักซึ่งงานนี้ทำเอาแฟนๆต่างคาดเดาไปในทิศทางเดียวกันว่าหรือจะเป็นการเฉลยชื่อลูกจริงๆต่อมาทางด้านนางเอกคู่ขวัญเบลล่ารานีก็คอมเมนต์ในทันทีว่าน่ารักงะ